งวดที่แล้วออก 4787 ก็ยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลด้วยนะครับ เข้า 87 ตรงๆนะครับ ดูซ้ายมือก่อนนะครับ เด่นบนทุกหลักนะครับ เข้าเลข 7 10 หน่วยบนเข้าเลข 8 นะครับ แล้วก็จับชุดให้ 2 ตัวบนนะครับ เข้า 87 ตรงๆนะครับ ก็ยินดีอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดเดช Channel นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจและก็ขอบคุณท่านที่กำลังจะติดตามนะครับคลิปนี้เรากลับมาพบกับแนวทางลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 30 มิถุนายน 68 นะครับ เป็นแบบสูตรคำนวณจากสถิตินะครับ สามารถมีเข้ามีหลุดได้นะครับ ผิดถูกว่าไปตามสูตร ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และก็อย่าลืมสนับสนุนสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับ เรามาตามสูตรนี้กันต่อนะครับ เด่นบนทุกหลัก เด่น110 เด่น100หน่วย เด่น10หน่วยบน เด่นปักหลัก หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย และก็เด่นล่างตัวด้วยสรุป2ตัว3ตัวเช่นเคยนะครับ แนะนำทุกคลิปนะครับ แนะนำให้ใช้เลขเด่นจับคู่กันเอานะครับ ส่วนผมจับชุดให้นะครับ ผมใช้สูตรเยอะ มีทั้งสูตรผิดและสูตรถูกนะครับ บางงวดก็ตรง บางงวดก็ไม่เข้าเลยนะครับ เพราะว่าคนหมุนไม่ค่อยแม่นนะครับ เราไปดูด้านในกันเลยนะครับ ไปครับ เรามาเริ่มที่ใบแรกนะครับเป็นเด่น110หน่วยก็คือเด่นบนทุกหลักนะครับเป็นสูตรเก่า 30,000 กว่าสูตรนะครับเลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับขวามือเด้อ ดูด้านล่างสุดนะครับขวามือในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับ เด่นบนทุกหลักก็คือ1840นะครับ ก็นำมาจับคู่กับซ้ายมือได้นะครับ3 2 6 7 5 9นะครับจับเป็นคู่โต๊ดหรือจะจับตรงกับ2ตัวบนก็ได้นะครับพิจารณากันเองนะครับดูไม่ทันฟังไม่ทันกดหยุดนะครับเมื่อพร้อมไปต่อก็กดเล่นนะครับ ต่อไป110มาต่อกับ110นะครับ สูตรนะครับ 30,000 กว่าสูตรนะครับ สร้างเมื่อวันที่23มิถุนายนนะครับเลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับดูด้านล่างนะครับ ดูด้านล่างสุดขวามือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงเด่น110ก็คือ2 4 7 1 9นะครับตัวอดีตด้านบนนะครับเลข10ตัวมีเพียง2สีนะครับที่เข้าหลักร้อยกับหลัก10นะครับเลขสีแดงนะครับขวามือเลข7นะครับ แล้วก็ซ้ายมือเลข8สีชมพูนะครับก็ออก87นะครับ787มี2สีเท่านั้นนะครับ เพราะนี่คือ110นะครับต่อไป100หน่วย มาต่อกับเด่นร้อยหน่วยนะครับ 30,000 กว่าสูตรเลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับด้านบนคืออดีตนะครับ ดูด้านล่างสุดในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงขวามือนะครับ9 5 3 6 1อันนี้คือเด่นร้อยหน่วยนะครับดูอดีตด้านบนนะครับมาเลข7ตัวเดียวนะครับ787เนาะมาเลข7ตัวเดียวนะครับ เด่นร้อยหน่วยมี2สีนะครับเลขในอดีตนะครับสีแดงหลักร้อยนะครับสีน้ำเงินหลักหน่วยนะครับ ต่อไปนะครับ10หน่วย มาต่อกับ10หน่วยงวดที่แล้วตัวชนก็เข้าเนาะ018มาเลข8นะครับ ตัวชนเข้าต่อเนื่องแล้วนะครับ10หน่วยใบนี้นะครับ มีอยู่2ใบในแผ่นเดียวนะครับซ้ายมือ 30,000 กว่าสูตรขวามือสูตรเดียวนะครับเลขเด่นเลขชนดูด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคนะครับ ดูด้านล่างสุดนะครับดูซ้ายมือก่อนนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับอันนี้คือเลขชนของ 30,000 สูตรนะครับ4 5 6 7 8นะครับผมก็นำ5ตัวนี้นะครับไปชนกับขวามือสูตรเดียวนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง8 0 2 3 5 6 7ซึ่งทั้ง2อย่างนี้มันชน5 6 7 8นะครับ ผมแนะนำให้ใช้ตัวชนนะครับจับคู่กับขวามือของ 30,000 สูตรเดี๋ยวผมจะขยายให้ดูนะครับ นี่นะครับนำเลขชนมันชน5 6 7 8นะครับก็จับคู่กับ0 2 1 9 3นะครับจับตรงกับ2ตัวบนนะครับก็ให้สังเกตด้านบนนะครับ งวดที่แล้วเลข7ขวามือนะครับมาตัวหนึ่งและเลขชนก็คือ0 8 1ก็เข้า87อยู่นะครับ งวดที่ออกอะไรออก28ขวามือเข้าเลข8นะครับซ้ายมือเข้าเลข2นะครับมันชน0 1 2 3เนาะมันก็เข้า28อยู่ เลข10ตัวแบ่งครึ่งนะครับ งวดที่ออก26นะครับขวามือมีเลข2นะครับ ส่วนซ้ายมือมีเลข6เนาะเลขชนก็เข้าอยู่งวดนั้นเข้าเลข6อยู่ แล้วก็ งวดที่ออก56นะครับซ้ายมือมีเลข6ขวามือมีเลข5นะครับมันเริ่มกลับมาเดินสีงวดแล้วนะครับขวามือนะครับ ฉะนั้นนะครับ ตัวชนนี้นะครับ5 6 7 8นะครับให้จับคู่กับ0 2 1 9 3จับตรงกับ2ตัวบนนะครับ พิจารณากันเองเด้อหวังว่าคงจะถูกรางวัลนะครับ ต่อไปนะครับต่อไปปักหลัก มาต่อกับหลักร้อยนะครับ30,000กว่าสูตรเลขเด่นเลขชนดูขวามือนะครับในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับ ดูด้านล่างสุดนะครับเลข10ตัวผมเลือกมาให้7ตัวนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง3 4 6 8 9 1 2อันนี้คือเด่นหลักร้อยนะครับดูอดีตด้านบนนะครับเลขสีแดงนะครับเลขทั้งหมด10ตัวมีเพียงตัวเดียวที่เป็นสีแดงนะครับเพราะว่าสีแดงแทนหลักร้อยนะครับ ต่อไปหลัก10มาต่อกับหลัก10นะครับ30,000กว่าสูตรเลขเด่นเลขชนดูขวามือนะครับในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับ ด้านบนคืออดีตนะครับสังเกตเลขสีชมพูนะครับเลขในอดีต เลขสีชมพูนะครับ เลขมีทั้งหมด10ตัวเนาะมีเพียงตัวเดียวที่เป็นสีชมพูนะครับเพราะว่าสีชมพูแทนหลัก10นะครับ นี่นะครับมันกองอยู่ขวามือนะครับ ตัวด้านล่างสุดนะครับผมเลือกมา7ตัวนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงหลัก10เด่น7 0 9 1 4 5 2นะครับ น่าจะประมาณ5ตัวนะครับ9 1 4 5 2ก็ดูจากอดีตนะครับเลข8สีแดงเห็นเลข8สีแดงล่าสุดนะครับออก87อยู่ขวามือเลยนะครับเลข2ก็28นะครับ เลข2นี่ก็26เลข5ก็56เลข2ก็22นะครับเห็นไหมครับเลข10ตัวมันอยู่ขวามือหมดเลยภายใน5ตัวขวามือนะครับฉะนั้น9 1 4 5 2น่าจะเดินต่ออยู่เนาะ ต่อไปหลักหน่วย มาต่อกับหลักหน่วย 30,000 กว่าสูตร เลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับดูด้านล่างนะครับด้านบนคืออดีต ดูด้านล่างสุด7ตัวนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง5 7 4 1 0 8 9อันนี้คือเด่นหลักหน่วยนะครับดูอดีตด้านบนนะครับงวดล่าสุดเลข7อยู่ขวามือนะครับเลข7สีน้ำเงินนะครับเพราะว่าสีน้ำเงินแทนหลักหน่วยนะครับนอกนั้นเป็นสีดำทั้งหมดนะครับอันนี้คือเลขในอดีตได้จะเป็นสีน้ำเงิน ส่วนปัจจุบันเลขยังไม่ออกนะครับสียังไม่ปรากฏนะครับ ต่อไปสรุปเลยนะครับ มาต่อกับสรุปใบที่1นะครับเป็นสรุป3ตัวตรงแต่ไม่ยอมตรงนะครับคนหมุนไม่แม่นนะครับลาวพัฒนา30มิถุนา68นะครับเลขสีดำคือเลขเด่นเดอร์ เลขชุดสีแดงอยู่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับรวมทั้งหมด12ชุดได้แก่1 2 5 1 5 0 1 7 0 3 2 8 6 2 8 6 4 0 6 7 0 6 9 8 9 0 5 9 0 7 9 1 8 9 9 8นะครับใครดูไม่ทันกดหยุดนะครับฟังไม่ทันกดหยุดนะครับ เดี๋ยวผมพูดช้าไปได้ก็ คลิปจะยาวนะครับ ต่อไปสรุป2ตัว มาต่อกับสรุปชุดที่2นะครับ2ตัวบนนะครับลาวพัฒนา30มิถุนา68นะครับเลขชุดสีแดงอยู่ด้านล่างนะครับเลขสีดำคือเลขเด่นนะครับ นี่นะครับรวมทั้งหมด13ชุดงวดที่แล้วก็เข้า87อยู่เนาะฟังดูก่อนนะครับ04 05 07 18 25 27 28 40 50 59 70 95 98ก็ลองพิจารณากันดูนะครับไม่มีใครรู้จริงนะครับว่าเลขจะออกอะไรเนาะให้เป็นแนวทางนะครับเพราะฉะนั้นพิจารณากันเองตัดสินใจกันเองนะครับต่อไปเป็น10ล่าง มาต่อกับ10ล่างหรือหลักพันตัวเดียวกันนะครับ บางท่านไม่เข้าใจนะครับ10ล่างคืออะไรนะครับเลข4ตัวเนาะ เลขตัวแรกเลข6นี่ ยกตัวอย่างนะครับลำดับที่1นะครับออก6 4 4 6นะครับ10ล่างก็คือเลข6นะครับตัวแรกนะครับ หน่วยล่างก็คือเลข4นะครับ งวดต่อมาลำดับที่2นะครับ1 7 3 7หลัก10ล่างคือเลข1นะครับหลักร้อยคือเลข7ก็คือหลักหน่วยล่างตัวเดียวกันนะครับดูขวามือนะครับในช่องผลลัพธ์นะครับหลักพันหรือ10ล่างดูด้านล่างนะครับ ด้านบนคืออดีต ดูด้านล่างสุดนะครับผมเลือกมา7ตัวนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับหลัก10ล่างก็คือ5 8 9 1 0 6 3นะครับ อันนี้คือเด่นหลักพันหรือ10ล่างนะครับต่อไปเป็นเด่นล่าง มาต่อกับเด่นล่างหรือพันร้อยเป็นสูตรใหม่นะครับเลขเด่นเลขชนดูขวามือนะครับในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับ ดูด้านล่างสุดขวามือในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับ ผมเลือกมาให้3ตัวก็คือ8 3 9อันนี้เด่นพันร้อยจะไปพันก็ได้จะไปร้อยก็ได้ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือเด่นล่างนะครับ8 3 9ก็ลองพิจารณากันเองนะครับต่อไปสรุป2ตัวล่าง มาต่อกับสรุป2ตัวล่างนะครับลาวพัฒนา30มิถุนา68นะครับเลขชุดสีแดงอยู่ด้านล่างนะครับ รวมทั้งหมด12ชุดได้แก่03 08 19 32 33 53 58 82 88 91 96 99ก็ลองพิจารณากันเองนะครับก็ได้แต่หวังว่าขอให้ทุกคนโชคดีนะครับมั่งมีเงินทองขอให้ทุกคนถูกรางวัลนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับหากเพื่อนๆ FC ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับไปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ